Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
เป็นครูใจดีสอนสนุกค่ะ
ครูจะใจดีสอนดีครับ
ได้ความรัก ครูเอเหมือนแม่คนที่สองของหนูค่ะ ครูเอก็รักหนูค่ะ หนูก็รักครูเอ
ครูที่ทุ่มเท ครูที่เห็นประโยชน์ส่วนรวมเป็น อย่างหลักอะค่ะ แล้วก็ ไม่ได้มองว่ามันเป็นเรื่องที่ ทำไมต้องทำ
คุณครูในความคิดของผมใช่ไหมครับ ผมว่าต้องเป็นครูที่ อบรมสั่งสอนให้เด็กเป็นคนดีครับ ให้โอกาสกับเด็กครับ แล้วก็ สิ่งสำคัญก็คือเข้าใจในตัวเด็กครับ
หนูคิดว่า ครูเขามีความเสียสละมีความเป็น เขาเรียกว่าอะไรอะการดูแลเอาใจใส่นักเรียนดีมากอะค่ะแล้วก็ช่วยเหลือ
อะไรคือหัวใจสำคัญของการศึกษาที่ทำให้เด็กๆ อยากมาโรงเรียน โดยเฉพาะกับเด็กที่ยากไร้และขาดโอกาส เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ วันนี้ ผมคัดบางเสี้ยวบางตอนในแต่ละพื้นที่ที่ทำให้ภาพของความเป็นครูไทยชัดขึ้น ในครูหัวใจอาสา
คุณครูชื่อคุณครูยานิฐาสินทุสิรินะคะ สอนนักเรียนในวิชาภาษาอังกฤษค่ะ อยู่สอนระดับชั้นป .4 ถึงป .6 ค่ะ เด็กชายขอบอะค่ะ คือเขาไม่มีโอกาส เขาไม่มีฝันนะคะ จริงๆแล้วเขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตัวเองอยากจะเป็นอาชีพอะไร คือเป็นเด็กไม่มีฝัน ไม่รู้ว่า เอ้ย ฉันเรียนไปแล้วฉันจะไปทำอาชีพอะไรอะ ถ้าเกิดเขามีฝันเขาก็ต้องมีแรงผลักดัน ซึ่งคือบริบทของเขาก็คือผู้ปกครองก็แค่อาชีพรับจ้าง ไม่มีใครที่เป็นแบบไอดอลเขา เฮ้ยเด็กชายขอบเป็นหมอ ไม่มี ก็ไปอบรมของทรูค่ะที่เขาให้4วิชาครูก็เป็นตัวแทนของโรงเรียนไปอบรมภาษาอังกฤษ พวกใช้สื่อพวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ได้ไปเรียน ของปบัณฑิตอะค่ะแล้วก็มาก็มีเทคนิคการสอนอะไรอย่างเงี้ยก็เอามาใช้กับนักเรียนค่ะเราก็เอาเทคนิคนี้มาสอดแทรกก็คือว่าเด็กอะจะจำภาพ ได้ก่อนที่จะเป็นตัวหนังสือ จากที่เขาอ่านไม่ได้ครูสามารถทำให้เขาอ่านได้เขารู้คำแปลเขาสามารถแปลได้หรือว่าวันหนึ่งเขาไปสื่อเราคุยกับเขาเขาสามารถตอบเป็นภาษาอังกฤษกับเราได้แสดงว่าเขาฟังเราเข้าใจ ค่ะต่อไปในอนาคตเขาก็สามารถไปฟังชาวต่างชาติหรือใครที่เขาเจอแล้วก็เข้าใจ ค่ะอาจจะไม่ได้ตอบมาเป็นประโยคแบบถูกต้องเป๊ะแต่เขาสามารถสื่อสารได้อันนี้ครูก็ถือว่าประสบความสำเร็จแล้วค่ะ ก็ยอมรับเลยอะค่ะเพราะสื่อ คือทุกวันนี้ไม่ต้องหาอะไรใน Google มีหมดใช่ไหมคะหรือว่าแม้แต่ความรู้อย่างเงี้ยอย่างของทางทรูปลูกปัญญาก็มีหมดแผนทุกอย่างมีหมดยิ่งคิดว่าถ้ามันในทางที่ดีอะค่ะมันสามารถเปิดโลกกว้างให้เรากับเด็กชายขอบอะค่ะ ก็เหมือนที่ร้านค้าตอนเที่ยงก็คือสอนต้มน้ำสมุนไพรแล้วก็ ร้านขนมปังทอดแล้วก็เฟรนช์ฟรายค่ะแล้วก็ถ้าเกิดไปขายที่ซินารีอะค่ะมันจะมีวันช่วงตอนสิ้นปีอะค่ะเด็กจะต้องไปออกร้านที่ซินารีจะไปขายตลาดนัดเด็กอะค่ะ ก็ไปขายน้ำแข็งใส ครั้งที่แล้วขายน้ำแข็งใสค่ะ ทำสบู่ไปขายเทอมแรกอะค่ะครูเป็นผู้ลงทุนให้หมดทุกอย่างพาเขาไปซื้อของให้เขาได้ไปซื้อของจริงคือเขาต้องรู้ว่าตั้งแต่ซื้อของตรงนี้ซื้อที่ไหนที่ไหนที่ไหนพาเขาไป ให้เขาไปซื้อของจริงจ่ายจริงว่าเท่าไหร่นะต้นทุนของเราเราซื้ออะไรบ้างในสิ่งนี้อย่างร้านน้ำสมุนไพรนักเรียนต้องใช้วัตถุดิบอะไรบ้างก็คือเขาเปิดจาก YouTube ก่อนแล้วเขาจด ว่าต้องใช้ส่วนผสมอะไรบ้างเขาจดไปเสร็จแล้วพาเขาไปซื้อค่ะให้เขาไปดู ร้านค้าจริงๆว่ามันจะต้องซื้อยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็พอซื้อเสร็จก็เอามาทำจนถึงกระบวนวิธีการทำแล้วก็ขาย เสร็จพอเขาขายเสร็จเขาก็ต้องเรียนรู้ว่าการขายเขาจะขายยังไงให้คนซื้อก็จะสอนเขาทำบัญชีแบบตลอดให้เขาคิดเองว่าต้นทุนเท่าไหร่นะลูกลองคิดดูทำยังไงถึงเรารู้ว่าต้นทุนว่าเราไม่ได้สอนคณิตแต่เราพอจะรู้เพราะเราเคยทำงานแบบนี้เราจะทำยังไงนักเรียนต้องเอามาแล้วนักเรียนถามว่าลงทุนเท่าไหร่แล้วนักเรียนขายได้กี่ชิ้นนักเรียนก็ต้องเอามาหาร แล้วนักเรียนก็จะรู้ว่าอย่างน้ำตอนแรกๆให้เขานับแก้วค่ะ น้ำที่เป็นโอ่งอะค่ะนักเรียนขายได้กี่แก้ว ก็ให้เขาคิดมาเลยแล้วก็หารมันจะเป็นวิธีแบบนี้ที่เราให้เขาคิดแบบง่ายๆอะค่ะ
ก็ก่อนที่เราจะเริ่มทำเราก็คิดเอาไว้ก่อนค่ะว่าเราจะทำอะไรบ้างค่ะแล้วค่อยมาเตรียมทีหลังค่ะเอามาขายให้กับน้องๆค่ะก็พวกหนูสนใจที่จะทำอาหารค่ะแล้วเราก็เลยเข้าไปค้นหาในอินเทอร์เน็ตค่ะห้องพวกหนูก็คิดว่าอาจจะนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้ค่ะก็เลยนำมาทำค่ะทำให้พวกหนู มีความอดทน ซื่อสัตย์ค่ะแล้วก็ทำให้พวกหนูรู้ว่า กว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทมันยากแค่ไหนค่ะ
เลี้ยงไส้เดือนเนี่ยนะคะตอนนี้ เยอะมีมูลค่ามากเด็กก็สามารถนำไปขายได้ก็ ถุงเนี้ยค่ะก็คือกิโลละ20 บาทก็ให้เด็กลงทุนก็เลี้ยงเพิ่มไปเรื่อยๆเนี่ยค่ะตอนนี้เรากำลังจะขยายบ่อเรากำลังสั่งขี้วัวมูลวัวเนี่ยค่ะตอนนี้รองที่เหลือเนี่ยกำลังว่างต่อไปแต่ว่าต่อไปเราจะทำเป็นในกะละมังค่ะ เพราะว่ากะละมังเนี่ยมันจะเป็นคอนโดเป็นชั้นเป็นชั้นแล้วก็มันจะได้เพิ่มปริมาณการเลี้ยงมากขึ้นอีกค่ะ
ก็ให้อาหารพวกอย่างเช่นของหวานค่ะก็แตงโม เปลือกแตงโมมะม่วงค่ะ
เปลือกมะละกอ
เปลือกมะละกอค่ะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีความอดทนทำให้เรามีอาชีพในอนาคตได้ค่ะสร้างอาชีพให้แก่เราค่ะ
เป็นเวลาเกือบ2 ปีแล้วที่ครูปุ๋มใช้เวลาว่างในการสอนวิชาภาษาอังกฤษและสอนวิชาชีพให้กับเด็กๆครูบอกกับเราว่าจากเด็กที่ไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิตตอนนี้เขารู้แล้วว่าเขาต้องการมีอาชีพอะไรหน้าที่ของครูคือทำให้พวกเขาเดินไปถึงเป้าหมายที่เขาฝันให้ไกลที่สุดครับ
เรารักอาชีพนี้เพราะว่าเราอยากให้เด็กคนเด็กของชายขอบเราพัฒนาขึ้นนะคะ คืออยากให้เขาแบบมีความรู้ เหมือนเราทำให้เขามีความรู้เพิ่มขึ้นอย่างเงี้ยจะอ่านไม่ได้อ่านได้อย่างเงี้ย มันเป็นแรงบันดาลใจตรงนั้นนะคะ ทำให้เราแบบ อยากจะสอนอยากจะพัฒนาอยากจะนำเทคนิคอย่างนี้มาจากที่เขาแบบไม่ชอบภาษาอังกฤษอ่านหนังสือไม่ออกแต่เราทำได้อะมันคือความภูมิใจของเราอะค่ะ
Do Good Together เรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ กลับมาชมเรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆกันต่อนะครับ คราวนี้เรามาแถวๆปากเกร็ดที่นี่มีครูอาสาที่ร้อยฝันและให้โอกาสเด็กๆ จากรุ่นสู่รุ่นครับ
นางสาวน้ำฝนทกลกิจค่ะ เป็นครูประจำวิชาภาษาไทยนะคะ สอนอยู่ระดับชั้นม.2 และระดับชั้นม.4 และเป็นครูที่ดูแลโครงการร้อยฝันวรรณศิลป์ค่ะ โครงการร้อยฝันวรรณศิลป์เนี่ยจริงๆเป็นโครงการที่ก่อตั้งมา 40 ปีแล้วค่ะ ผู้ที่ก่อตั้งท่านแรกก็คืออาจารย์อำไพพันธ์น้อยหนูจัตุรัสค่ะ ท่านเป็นครูเชี่ยวชาญแล้วค่ะแล้วก็เป็นครูแห่งชาติด้วยค่ะ ท่านทำโครงการนี้มาตั้งแต่ที่ท่านสาวๆ ท่านเป็นคนที่เดินสายประกวดร้อยกลองตลอดค่ะ เดิมทีเนี่ยอาจารย์อำไพพันธ์ท่านเป็นนักกลอนค่ะ ท่านก็จะมีเพื่อนๆนักกลอนของท่านทั่วประเทศเลยค่ะ พอท่านมีประสบการณ์ตรงนี้เนี่ยท่านก็มาฝึกเด็กๆ แล้วลูกศิษย์ของอาจารย์อำไพพันธ์เนี่ยหลายๆคนเนี่ยเป็นเด็กที่ยากจน สามารถได้เงินตรงนี้มาเรียนจนจบปริญญา แล้วก็เป็นครู แล้วไปสอนครูอีกที ครูบางคนไปสอนแล้วลูกศิษย์ได้เป็นอาจารย์ระดับมหาวิทยาลัยไปทำงานอะไรหลายๆอย่าง หลายๆคนที่ตามรอยครูก็มาเป็นครูภาษาไทยก็มีค่ะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยครูมารับดูแลโครงการร้อยฝันวรรณศิลป์เนี่ยซึ่งเมื่อก่อนเนี่ยไม่ได้ชื่อนี้ชื่อโครงการนักล่าผู้น่ารักค่ะ ครูมารับเมื่อประมาณ10 ปีที่แล้วนี่เอง พอเข้ามารับเนี่ยเราก็เปลี่ยนชื่อ เพราะว่าท่านผอ.ท่านต้องการให้ชื่อเป็นทางการขึ้นมาจากนักล่าผู้น่ารักมันดูน่ารักเกินไปค่ะ เราก็เลยเปลี่ยนไปเป็นร้อยฝันวรรณศิลป์ค่ะ ก็คือร้อยความฝันของเด็กๆเอาไว้ในวรรณศิลป์ เราก็สามารถร้อยความคิดความรู้สึกของนักเรียนหลายๆคนได้ค่ะ ตรงนี้ก็ วัตถุประสงค์ของเราเนี่ยเริ่มต้นก็คือสืบสานภาษาไทย สืบสานการเขียนร้อยแก้วและร้อยกรอง ก็คือ ร้อยแก้วและร้อยกรองเนี่ยมันจะเป็นผลงานที่เห็นชัดค่ะ คือ มันจะเป็นหนังสือเป็นเล่ม แล้วมันเห็นผ่านตาอยู่ตลอด จึงคิดว่าเป็นวิธีการที่จะสืบสานภาษาไทยที่ดีมากๆผลที่ตามมาก็คือเวลาเราไปประกวดแข่งขันภายนอก แล้วเด็กๆได้เงินรางวัลเขาก็จะได้นำเงินรางวัลเหล่านั้นเนี่ยมาใช้เป็นทุนในการศึกษาเล่าเรียนเด็กของเราเนี่ยไม่ใช่เด็กที่ร่ำรวยมาจากไหนเราก็เป็นโรงเรียนประจำอำเภอเล็กๆโรงเรียนหนึ่งเป็นโรงเรียนที่ไม่ได้มีเด็กร่ำรวยค่ะเราจึงใช้ตรงนี้เป็นทุนการศึกษาให้แก่เขาโดยที่ครูสอนฟรีแล้วก็ไม่รับเงินรางวัลไม่แบ่งเงินรางวัลจากเด็กๆให้เขาไปเลยค่ะตรงนี้เนี่ยเขาก็มีความภาคภูมิใจและเขาสามารถที่จะนำเงินเหล่านี้ไปใช้ในการดำรงชีวิตและการศึกษาเล่าเรียนได้ค่ะ คือการที่เราทำกิจกรรมต่างๆด้วยกันน่ะมันไม่ใช่มีแค่สอนความรู้แต่ว่าเราได้ทำหลายอย่างร่วมกันแล้วมันเหมือนเป็นการแชร์ความคิดแชร์ประสบการณ์แล้วครูคิดว่าเราอยู่กับลูกศิษย์เนี่ยเราอยู่อย่างพ่อแม่พี่น้องอย่างญาติคืออันนี้เป็นคำพูดเด็กนะคะที่เขาเคยให้สัมภาษณ์ ค่ะอย่างเด็กบางคนเนี่ย เรามีเด็กคนหนึ่งที่ นั่งวีลแชร์จริงๆมี2คนด้วยค่ะที่นั่งวีลแชร์ เราก็สามารถพาเขาไปได้เหมือนกับว่าเขาเป็นเด็กปกติเลยค่ะเราก็ช่วยกันจะตากฝนตากแดดเราก็ไปด้วยกันบางทีแบบ ไปโครงการร้อยฝันเนี่ยไปต่างจังหวัดอย่างครั้งก่อนเนี่ยประมาณ 4-5 เดือนที่แล้วเนี่ยค่ะเราไปรับรางวัลที่อยุธยาพากันไปแข่งมาแล้วก็ไปรับรางวัลในช่วงกลางคืนค่ะ เราก็นั่งกินข้าวกันข้างถนน เราก็ ตากฝนตากแดดไปด้วยกันอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะทำให้เขาซึมซับแล้วก็รู้สึกในสิ่งที่ดีว่า ครูก็อยู่กับเราตลอดเวลาเราร้อนเราหนาวก็มีครูอยู่ข้างๆตลอดแล้วไม่ว่าจะเจอปัญหาอะไรเราก็ไม่เคยทิ้งกัน
ต้องมีการแข่งขันเรียงความใช่ไหมคะ ก็ต้องมีการแข่งขันภายนอกสถานศึกษาค่ะ แล้วทีนี้หนูเป็นแบบนี้อะค่ะ หนูก็ลำบากในการไป แต่ว่าครูเขาก็ยังพาหนูไปด้วยอะค่ะ ก็ยังเข็นหนูแต่ว่าไม่บ่นเลยว่าเหนื่อยอะไรเงี้ย ก็เลยประทับใจครูเขา ครูเป็นเหมือนพ่อแม่คนที่สองอะค่ะแบบคอยดูแลเรา เวลาพ่อแม่ไม่อยู่คอย เลี้ยงดูอบรมสั่งสอนอะไรเงี้ยค่ะพาไปไหนมาไหนด้วย เวลาหนูท้อก็ให้กำลังใจหนูเวลา มีเหตุการณ์อะไรที่หนูไม่สามารถที่จะทำได้ครูเขาก็พร้อมช่วยเสมอหนูรู้สึกว่าครูเป็นครูที่ หนูไว้วางใจได้เป็นครูที่หนูรักอะไรเงี้ยครูคนนี้เป็นครูที่ทำให้หนูเริ่มมาเขียนเกี่ยวกับเรื่องการเขียนนะคะ เริ่มที่หนูเป็นคนชอบเขียนแต่เด็กอยู่แล้วค่ะ พอมาโรงเรียนนี้ก็เลยมีครูเขาเข้ามาก็ถามหนูว่า หนูชอบเขียนหรือเปล่า ก็เลยบอกว่าหนูชอบเขียน
Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ
ในการเป็นครูเนี่ยจะว่าง่ายก็ง่ายจะว่ายากก็ยาก ครูต้องเป็นแบบอย่าง แล้วเราจะทำยังไงให้คนมองว่านี่คือแบบอย่างที่ดี
พอครูเขาเขียนอะไรขึ้นมาครูเขาก็จะเอานิยายที่ครูเขาเขียนไปบริจาคไปสมทบทุนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็จะมี ในแต่ละเดือนครูเขาก็จะมีทุนน้ำฟ้าค่ะ ไว้รวบรวมเด็กที่มีปัญหาเรื่องฐานะ ค่ะ อาจจะเป็นครั้งละ1,000 2,000อะไรอย่างเงี้ย
เหมือนเราได้รับจากสังคม อันนี้มองว่าเป็นการได้รับจากสังคม เพราะว่านักเขียนเนี่ยถ้าไม่มีนักอ่านซื้อนิยายเราก็ไม่สามารถที่จะเขียนได้ มันเขียนได้แหละค่ะ แต่ว่าสำนักพิมพ์ก็คงไม่ซื้อไปตีพิมพ์เพราะเราเขียนไม่ได้ เราขายไม่ได้นะคะ ค่ะ ก็เลยมองว่าในเมื่อเราได้จากสังคมก็ควรจะคืนแก่สังคมบ้าง ทำมาตั้งแต่ปี 59 ค่ะก็จะมีเพื่อนๆมาช่วยค่ะให้ทุนเด็กในแต่ละเดือนค่ะ เราจะให้ทุนเดือนละ1,000สำหรับเด็กโรงเรียนปากเกร็ดด้วยและเด็กต่างโรงเรียนด้วยค่ะมีที่เราเคยให้มาก็จะมีเด็กในกรุงเทพเด็กในโรงเรียนปากเกร็ดแล้วก็มีเด็กที่เชียงใหม่เพราะว่าเป็นคนเชียงใหม่โดยกำเนิดก็เลยจะรู้ปูมหลังว่าเด็กแต่ละคนที่เขาขอทุนมาเนี่ยเขาขาดแคลนจริงไหมค่ะ ก็จะให้แต่ในส่วนของการช่วยเหลือเนี่ยจริงๆมีการช่วยเหลือด้านอื่นสำหรับ เด็กๆที่มีปัญหาอย่างเด็กพิการอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะช่วยเขาอยู่เหมือนกันค่ะแต่ว่าไม่ได้ให้เป็นทุนรายเดือนเหมือนทุนการศึกษานะคะแต่ก็จะช่วยในส่วนของค่ารักษาพยาบาลหรือว่าเวลาที่เด็กๆมีปัญหาด้านไหนก็จะช่วยค่ะแต่ในกรณีที่เด็กคนไหนไม่มีค่าเทอมอันนี้ก็มีเหมือนกันที่ว่าเขาจะจบม.3 ม.6 แล้วไม่มีค่าเทอม เราก็จะคุยกันในกลุ่มคือจริงๆโครงการที่ให้ทุนเด็กอะค่ะเราตั้งชื่อโครงการว่าโครงการทุนการศึกษาเพื่อน้ำฟ้า ก็คือจะมีเพื่อนน้ำฟ้าเป็นนามปากกาที่เขียนนวนิยายค่ะชื่อนามปากกาน้ำฟ้าเพื่อนๆเนี่ยก็จะมาช่วยกันระดมทุน คือจริงๆก็จะเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันเนี่ยแหละค่ะที่มาให้แต่ว่าก็จะมีพี่ๆบางท่านที่ เป็นนักอ่านหรือว่าติดตามอยู่ใน Facebook แล้วก็เห็นว่าทำจริงค่ะก็จะให้เงินมาในการที่ให้ทุนเด็กๆแต่เราก็ ไม่ได้ติดตามเด็กๆอะไรมากมายคือเราคุยกันเหมือนคนที่คิดแบบเดียวกันแล้วมาทำอะไรร่วมกันนะคะเราคิดกันว่าเขาไม่ต้องตอบแทนอะไรเราเลยไม่ต้องมาแสดงออกอะไรค่ะแต่ในเวลาที่เราอยากช่วยเราอยากให้เราก็ช่วยซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณจริงๆเพราะว่าเด็กได้ประโยชน์มากเลยคือเราให้ทุนการศึกษาแล้วเราไม่แบ่งแยกเชื้อชาติด้วยนะคะหลายครั้งที่เรา ให้ทุนเด็กที่เป็นเด็กเมียนมาที่มาพ่อแม่มาทำงานแถวนี้แล้วก็มาเรียนอยู่ในโรงเรียนเราก็ให้ทุนเขาค่ะไม่ใช่เฉพาะแต่เด็กไทยอย่างเดียวค่ะ การเปิดโอกาสให้คนคนหนึ่งให้เขามีอนาคตนะคะคือเราไม่ต้องมาหวังว่ามันจะได้บุญอะไรแต่เวลานั้นน่ะที่เราทำเรามีความสุขคือนั่นก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วค่ะแล้วทุกคนก็คิดตรงกันแบบนี้จริงๆเรามีกันอยู่ประมาณ10คนค่ะอย่างบางคนเราให้ทุนมาตั้งแต่ตัวเล็กๆตอนนี้แบบตัวสูงกว่าคนจ่ายทุนอีกค่ะอย่างที่เชียงใหม่บางทีก็ให้พ่อหรือว่าให้ญาติๆไปจ่ายแทนอันนี้ก็คือความสุขของเราค่ะ
ดิฉันนางสาวยตวีชาวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อแป้งค่ะ ตอนนี้ศึกษาอยู่ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลายปีที่ 6 ค่ะ จริงๆแล้วคนที่ได้ทุนตอนแรกเป็นน้องชายของหนูที่ เด็กกว่าหนูปีนึง ตอนนั้นได้เรียนกับน้องได้เรียนกับครูน้ำฝน แล้วก็ได้มีโอกาสที่ได้ทุนการศึกษาจากครูน้ำฝนไป แล้วทีนี้ครูหลังจากได้ทุนมาเนี่ยหนูเป็นคนพาน้องไปซื้อของต่างๆเข้าบ้าน เป็นเกี่ยวกับข้าวของเครื่องใช้เข้าบ้าน แล้วก็มีโอกาสได้คุยกับครูน้ำฝนจริง ๆ ว่าแบบ ไม่ใช่แค่น้องที่มีปัญหาตัวหนูเองที่เป็นลูกพี่ลูกน้องก็มีปัญหาเรื่อง ทุนการศึกษาเช่นกันค่ะ ตอนนี้ที่เป็นปัญหาหลักๆ จะเป็นในเรื่องของทุนการศึกษาหรือค่าใช้จ่าย หนูก็ได้ทำพาร์ทไทม์อยู่ที่โลตัสใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยค่ะ เป็นแคชเชียร์ หนูแบ่งเรียนก็เรียนทำงานก็ทำงานนะคะหนูคือทำงานโลตัสอะมันเริ่มงานตั้งแต่5 โมงถึง3 ทุ่ม มันมีเวลาระหว่างเลิกเรียน หนูสามารถมีเวลาในการทำกิจกรรมหรือทำการบ้านก่อนที่จะไปทำงานพาร์ทไทม์ได้ หลังทำงานพาร์ทไทม์ก็เป็นมันจะมีหนูไม่ได้กลับบ้านไปอาบน้ำกินข้าวนอนเลย แต่ก็ยังมีแบ่งเวลาอาจจะครึ่งชั่วโมงสักนิดนึงในการทำงานบ้านหรือว่าทำการบ้านที่ค้างคาไว้อะค่ะ ตัวหนูก็ยังมีค่าเทอมบางส่วนที่ยังไม่ได้ชำระ ก็จะนำเงินที่ได้ส่วนนี้ไปชำระค่าเทอมค่ะ ควบคู่กับอุปกรณ์การเรียนที่ หนูเรียนมันขาดแคลนนะคะในเรื่องของอาจจะเรียนศิลปะต้องใช้สีน้ำซึ่งสีน้ำมันมีราคาที่ค่อนข้างสูงก็จะได้เงินส่วนนี้เข้ามาจุนเจือค่ะ เคยคิดค่ะหนูเชื่อว่าทุกคนใครๆก็อยากมีการศึกษาที่ดีเพื่อ หนูเชื่อว่าการศึกษาทำให้เรามีงานทำค่ะหนูเลยคิดว่า ในอนาคตถ้าหนูมองย้อนกลับมาหนูก็ยังขอบคุณครูน้ำฝนที่ให้ทุนการศึกษาหนูทำให้หนูมีค่าใช้จ่ายในการเล่าเรียน หรือเรียนต่อให้จบในอนาคตหนูก็อยากเป็นคนให้ทุนบ้างเป็นคนแบ่งปันบ้างหนูรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้อะไรเลยแต่มันได้ความอิ่มอกอิ่มใจที่เราได้เป็นคนแบ่งต่อนะเราไม่ใช่ผู้รับอย่างเดียวแต่เราได้เป็นผู้ให้ด้วย
ไม่มีเหตุผลเลยค่ะ ตอบไม่ได้ว่าทำไมถึงต้องทำคือมีความรู้สึกว่าในเมื่อเราสามารถทำได้เคยถามตัวเองว่า เหนื่อยเหมือนกัน หยุดได้ไหมแต่พอเราไปเห็นปัญหาของเขาอะค่ะก็มีความรู้สึกว่ายังหยุดไม่ได้เพราะว่าถ้าเราหยุดอะใครจะสานต่อเรามีไหมคนที่คนอื่นอะเขาจะเชื่อใจแล้วก็สามารถเป็นสะพานบุญได้เหมือนเรา ค่ะ อันนี้คือเป็นส่วนที่สำคัญถามว่าได้อะไรจากตรงนี้ไหม ก็ไม่เคยได้อะไรเลยคือมีเหมือนกันที่เด็กบางคนที่หลังจากที่เราหยุดจ่ายทุนไปอาจจะมีปัญหาพฤติกรรมหรือมีอะไรบางอย่างเข้ามาที่ไม่สามารถจ่ายทุนเขาต่อได้ เขาก็เมินเฉยกับเรา ก็ไม่ได้มีความรู้สึกว่าโกรธหรืออะไรเลยมีความรู้สึกว่าณวินาทีที่เราให้เขานั่นน่ะนั่นคือมันคือความสุขของเราแล้วค่ะ แล้วเพื่อนๆทุกคนก็คิดเหมือนกันแบบนี้ค่ะว่า ในเมื่อเราสามารถให้โอกาสเขาได้ทำไมไม่ให้ ถ้าเราให้เนี่ยชีวิตของเขาอ่ะก็จะมีความสุขความเจริญไปในภายภาคหน้าแต่ถ้าเราไม่ให้เนี่ยเขาอาจจะไม่มีเงินเรียนเลยก็ได้ค่ะซึ่งเด็กหลายคนเป็นแบบนั้นค่ะก็เลยคิดว่าก็ยังคงทำต่อไปถ้า ยังมีความสามารถที่จะทำได้ค่ะ
นี่ก็คงจะเป็นคำตอบสำหรับเสียงจากใจของเด็กๆที่พูดถึงคุณครูในดวงใจของพวกเขานะครับผมเชื่อว่ายังมีครูหัวใจอาสาอีกมากที่ทุ่มเททั้งกายและใจปลูกและบ่มเพาะเด็กให้เป็นคนดีมีความสามารถเพื่อให้เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศครับและนี่ก็คือเรื่องราวดีๆเพื่อสังคมดีๆ Do Good Together ครับ Do Good Together เรื่องราวดีๆ เพื่อสังคมดีๆ